วันนี้เวลา 13:58 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จลงจากชั้น 16 อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราช เพื่อประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินจากโรงพยาบาลศิริราช กลับไปประทับณพระตำหนักเปี่ยมสุขวังไกลกังวล อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อทรงเปลี่ยนพระราชอิริยาบถในสถานที่ที่อากาศบริสุทธิ์และฟื้นฟูพระวรกายตามคำแนะนำของคณะแพทย์หลังจากที่ทรงแข็งแรงขึ้นมากแล้ว ในการนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่โรงพยาบาลศิริราชด้วย นอกจากนี้ประชาชนจำนวนมากที่ทราบข่าวต่างพากันไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จกันอย่างเนืองแน่นทั้งที่โรงพยาบาลศิริราชและตลอดสองข้างทางที่รถยนต์พระที่นั่งแล่นผ่านเพื่อที่จะได้ชื่นชมพระบารมีอย่างใกล้ชิดที่สุดเท่าที่จะมีโอกาสได้เห็นครั้งหนึ่งในชีวิต ต่างปลื้มปิติที่ทราบว่าทั้งสองพระองค์ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง และเมื่อรถยนต์พระที่นั่งเคลื่อนผ่านเสียงทรงพระเจริญก็ดังขึ้นอย่างกึกก้องพร้อมเพรียงกัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินจากวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มาประทับณโรงพยาบาลศิริราชเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2557 ซึ่งสำนักพระราชวังได้ออกแถลงการฉบับที่ 1 ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระปรอทหรือไข้สูง 38.2 องศาเซลเซียสผลการตรวจพระโลหิตแสดงว่ามีภาวะติดเชื้อมีการเปลี่ยนแปลงในความดันพระโลหิตและอัตราการเต้นของพระหทัยเร็วขึ้นคณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาจึงได้กราบบังคมทูลเชิญเสด็จพระราชดำเนินมาประทับณโรงพยาบาลศิริราชเพื่อถวายการตรวจด้วยเครื่องมือพิเศษถวายการตรวจพระโลหิตด้วยวิธีพิเศษเพิ่มเติมและถวายการรักษาอย่างใกล้ชิด ต่อจากนั้นสำนักพระราชวังได้ออกแถลงการฉบับต่อๆมาเพื่อให้ประชาชนได้ทราบความคืบหน้าของพระอาการซึ่งดีขึ้นตามลำดับซึ่งแถลงการสำนักพระราชวังฉบับที่ 12 ฉบับล่าสุดวันที่ 15 ธันวาคม 2557 ระบุว่า คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้รายงานผลของการตรวจติดตามพระอาการอักเสบของถุงเนื้อเยื่อบนผนังของพระอันตะหรือลำไส้ใหญ่ว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่มีพระประหลอดหรือไข้และไม่มีพระอาการเจ็บพระนาภีหรือท้องแล้วการเต้นของพระหทัยเป็นปกติการหายพระทัยเป็นปกติการถวายตรวจด้วยคลื่นเสียงที่ช่องพระนาภีหรือช่องท้องไม่พบการอักเสบของอวัยวะต่างๆผลการตรวจพระโลหิตเป็นปกติ คณะแพทย์ได้ขอพระราชทานงดถวายพระโอสถปฏิชีวนะรักษาพระอาการมาระยะเวลาหนึ่งแล้วคณะแพทย์มีความเห็นว่าพระอาการทั่วไปดีขึ้นเสวยได้มากขึ้นทรงบรรทมได้ดีพระวรกายแข็งแรงขึ้นตามลำดับ ระหว่างที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับณโรงพยาบาลศิริราชนั้นได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรสถานที่ต่างๆภายในโรงพยาบาลเช่นสวนสุขภาพที่มีพระราชดำริให้สร้างเป็นที่พักผ่อนของแพทย์พยาบาลและนักศึกษา สวนเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาบริเวณด้านข้างโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ ทรงเยี่ยมและเลือกซื้อสินค้าที่ร้าน Golden Place สาขา 10 ตั้งอยู่ชั้นล่างของโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ ทอดพระเนตรคลองบางกอกน้อยและวิถีชีวิตชุมชนสองฝั่งคลองทอดพระเนตรแม่น้ำเจ้าพระยาและพระบรมมหาราชวังที่หอประชุมกองทัพเรือ นอกจากนี้ยังเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรความก้าวหน้าของโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมที่ผ่านมาได้เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีฉัตรมงคลณพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยพระบรมมหาราชวังด้วย ระหว่างที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับณโรงพยาบาลศิริราชสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ประทับอยู่ด้วยเพื่อทรงเป็นกำลังพระราชหฤทัยนอกจากนี้พระบรมวงศ์ยังเสด็จพระราชดำเนินและเสด็จไปทรงเยี่ยมพระอาการอย่างสม่ำเสมอขณะที่สำนักพระราชวังได้จัดสถานที่ให้ประชาชนมาลงนามถวายพระพรที่ศาลาศิริราช100 ปีตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาทุกวันนับตั้งแต่วันที่ 5 ตุลาคม 2557 จนถึงวันนี้รวมระยะเวลากว่า 7 เดือนซึ่งมีผู้แทนประมุขแต่ละประเทศทูตานุทูตราชสกุลทุกมหาสาขาคณะบุคคลผู้แทนหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจองค์กรเอกชนมูลนิธิสมาคมชมรมหน่วยงานในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริตลอดจนประชาชนจากจังหวัดต่างๆทั่วประเทศไปลงนามถวายพระพรพร้อมนำพระพุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือกระเช้าผลไม้ผลผลิตและผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นอาหารบำรุงต่างๆและแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประเทศชาติและประชาชน ซึ่งความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทเสมอมา รวมระยะเวลาที่ประทับณโรงพยาบาลศิริราช 7 เดือน 7 วัน และเมื่อเวลา 15:58 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินถึงยังวังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีหน่วยงานทุกภาคส่วนและประสบกนิกรทุกหมู่เหล่า เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จกันอย่างเนืองแน่น ต่างเปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญ ดังกึกก้องไปทั่วบริเวณ ด้วยความปลื้มปิติ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ราษฎรอยู่ดีกินดี สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน